สวัสดีเพื่อนพี่น้องครับผม วันนี้มาดูการเล่น ด่านอะไรวะเพื่อน
สะสมทะเลทรายด่านติดท้องฟ้า
ด่านเมืองฟ้านะครับ เมืองท้องฟ้านะครับ อันนี้เป็นด่านที่เท่าไหร่วะเนี่ยสิบเอ็ดป่ะ
ที่สิบด่านที่สิบ
อันนี้เป็นตัวละครของ อ่ะตากูยิงแล้ว กูไม่รู้กูยิงเท่าไหร่ตอนนี้กูตั้งองศาไว้สามเจ็ดแล้วกูก็ยิงร้อยหนึ่งแม่งเลยให้มันหันหลังยิง
มุมสาม
เออว่า
ไม่ใช่ยิงยี่สิบยิงยี่สิบดิ
เอา เอา ลืมลืมลืม ลืมลืมลืม
ก็เคยบอกแล้วว่ายิงมันจะไปไกลมันจะไปเบายิงเบามันจะไปไกล
<laughs> ลืมลืมลืม
ไม่ไม่มึงมึงมึงไม่ต้องทำคลิป
ลืม โอ้โห ตายเลยครับคุณผู้ชม
หรอกเชื่อ้
โอ อันนี้เราต้องห้ามยิงแรงนะครับ คือถ้าเรายิงน้อยๆ มันก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ ถ้าเรายิงมากมันก็จะยิง ยิงยิงยิงแรงอ่ะ มันจะยิงตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเราต้องยิงกลับหลังนะครับ แล้วก็ตั้งองศาไว้ที่สามสิบเจ็ดเพื่อยิงยิงบอสนะครับผม นี่ด่านเมืองฟ้าด่านที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดป่ะสิบสองไหมสิบ
สิบสิบสิบ
เออด่านที่สิบนะครับผม อันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่หนึ่งของเซิร์ฟเท่าไหร่นะ เซิร์ฟหนึ่งถึงยี่สิบแปดใช่ไหม ดูของครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เครื่องประดับนะฮะ ดูดิ พลังสองล้าน สอง สองล้านหนึ่งแสนนะครับผม อย่าลืมไปดูคลิปตัวเองด้วยนะ นะฮะ บอกเขาด้วย ไอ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 นี่
อืมอืมอืมได้ได้
อันนี้ตัวร้ายนะครับผม ตัวร้ายนี่เป็นใครวะเนี่ย กิลเซิร์ฟเจ็ดเหมือนกันนะครับ
ต่อไป
ตัวร้ายอ่ะ ตัวละครชื่อตัวร้ายอ่ะ <coughs> เขามาแบกช่วยเนี่ย
คนในคิว
อันนี้ผมอัดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ว่าการเล่นด่านที่สิบเป็นไง เพราะว่าผมเคยลงคลิปไปแล้วนะ ไปเล่นกับฟานนะครับ แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะค้นค้นหาคลิปเจอเปล่าหลังๆนะครับ คลิปลงเหมืองท้องฟ้านะครับ ถ้าใครที่หาไม่เจอก็เข้าไปที่ playlist ช่องผมได้นะครับ ผมแยก แยกคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับ ถ้าอยากจะหาเรื่องอะไรนะครับ ก็กดเข้าไป playlist แล้วก็จะเจอเลยนะครับ
จะหาจะหาเรื่องสงสัยต้องมีนักเลงแล้วแหละถ้าหาเรื่อง
<laughs> เออ ไปหาเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องกระจัดทีมในทางไกลอะไรลงสัตว์อะไรก็มีนะฮะ อันนี้จะต้องไปด่านไหนต่อเนี่ยไอ้ฟาร์ม
ก็ด่านต่อไปเลยไง
เขาให้ลงกี่กี่กี่ด่านนะ โอ้ได้ โอ้ตัวร้ายได้เครื่องประดับม่วงว่ะสร้อยมังกรยัดเข้
ยัดแค่
จริงๆ ได้สร้อยมังกรเฉยเลย
เออกูเห็นอยู่เนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเนี่ยถ้าใครได้ของดีอ่ะ
โอ
มึง้
เกินไป
แล้วก็ไปสร้างด่านไอ้ต่อไปเลย
ทำไมไม่เป็นตัวกูวะ เว้ยนี่มันด่านอะไรวะเนี่ย
ป้อมปราการออฟ
เราต้องดึงเขาอ่ะ
ใช่ไหม
เราเล่นไม่เป็นอ่ะ
ป้อมป้อมปราการออฟอ่ะเป็นยัง เออเล่นไม่เป็นก็ไปเถอะ
ดึงแล้วเดี๋ยวเขาต้องหาคนมาแบก
มึงเอาเลือด มึงเอาเลือดทีม เอาเลือดทีมไปนะ
มึงพิมพ์กับเขาได้บอกว่าอัดคลิปอยู่แล้วก็บอกว่าให้หาคนมาแบกอีกคนนึง แล้วบอกว่ากูเล่นไม่เป็นแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ด่านด่านหลังๆนี่ผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่เคยเวลถึงเลยนะ
เอามึง มึงชวนเข้าไปยัง
เออเข้ามาในห้องหมดแล้วตอนนี้ครบสามแล้วมึงพิมพ์กับเขาหน่อยดิ บอกเขาให้รู้ตัวหน่อยให้เล่นดีๆอ่ะไม่ให้ตายอ่ะมึงเข้าใจปะ
ว่า ว่า เออเขาอ่ะเล่นดีอยู่แล้วมึงอ่ะ
เออบอกเขาเล่นดีเดี๋ยวเดี๋ยวกูเนี่ยกูจะตายเนี่ยไอ้เหี้ยมันเดินมาสับหัวกูเนี่ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
มันเป็นเผด็จการนะครับมันบอกว่าเผด็จการมันให้ทำไงวะด่านนี้
มึงเพิ่มเลือดเลย มึงเพิ่มเลือดมึงเพิ่มเลือดมึงเพิ่มเลือดทีม
ไม่มีไม่ได้เอามา
เอ้าไม่เอามาหรอกมึงเพิ่มเลือดอะไรก็ได้ที่มัน มีอ่ะ
อันนี้คือเขายิงบอทนะครับผม
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊หมวยจัดการ
อันนี้เขาเขาอยู่ฝั่งนู้นแต่ยิงตัวฝั่งซ้ายนะครับคืออะไรไม่รู้เนี่ย
ใช่ถ้ามึงอยู่ฝั่งที่มี ที่มีที่มึงอยู่คนเดียวแล้วก็กับบอทอ่ะมึงห้ามตาย เพราะว่าถ้าตายมันจะตายหมดทีม
อ้าวแล้วจะทำยังไงวะเนี่ย
ก็บอกอยู่ เอาเลือดทีมไปไม่เอาไป
เออไม่ตายไม่ตายไม่ตายเขายิงตัวที่เขาไอตัวนั้นมันมาทุบกูอะตายละ
เออถ้าตัวนั้นทุบตายปุ๊บแล้วมึงก็ตาย แล้วมึงตายตามก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันมีสองตัว
ทีนี้ยิงยิงฝั่งตรงข้ามยิงเท่าไหร่วะ
เงาตรงข้ามก็
หกสิบแปดแม่ง
ยี่สิบห้า
โอ้โหเลยครับคุณผู้ชมโอ้ยตายแล้ว
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้าสิบ
ยี่สิบห้าห้าสิบเหรอ
ใช่ นี่เหี้ยอะไรแรงขนาดนั้นหกสิบ
<laughs> เมื่อกี้มุมยี่สิบเอ็ดยิงเท่าไหร่ไม่รู้โอ้มึงบอกพลาดอ่ะไอ้ฟานไม่ค่อยเต็มตัวเลยบ้าเปล่าห้าสิบห้าดิ อะไรว่าถ่ายคลิป โชว์ skill ให้หมูดูหน่อย แม่ อันนี้คือยิงบอท
ใช่ใช่
อันนี้เขาพิมพ์พิมพ์กับใครว่าสายแจ๊ะนี่เป็นใครวะเนี่ย
สายแจ๊ะนี่พี่แจ๊ะเอพี่จุ๋ม
คือว่าด่านนี้นะครับถ้าเราอยู่ถ้าถ้าเราอยู่ฝั่งซ้ายคนเดียวแล้วเราห้ามตายนะครับเพื่อนๆก็จะต้องมาช่วยยิงตัวฝั่งซ้ายก่อนเสร็จแล้วเราถึงจะตายได้อะไรอย่างนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ น้ำแข็งช่วยได้ป่ะเพื่อนถ้าเกิดเอาน้ำแข็งมาอะไรอย่างเงี้ย
น้ำแข็งช่วยไม่ได้อย่าเอามา
น้ำแข็งช่วยไม่ได้นะครับนอกจาก skill heal เลือดสองอันเท่านั้นนะครับ
แล้วมึงตายยังตอนเนี้ย
เสร็จแล้วเนี่ยเลือกเครื่องประดับแล้วต่อไปจะด่านต่อไปเนี่ย
เดี๋ยวได้เครื่องประดับอะไรไหม
ไม่ได้ว่ะเป็นอะไรไม่รู้สีส้มๆเอาไว้อัปเกรดเครื่องประดับแหละมันก็ไม่มีอะไร
ด่านต่อไป
อันนี้เป็นด่านน้ำแข็งจะเอาสุดเลยเหรอ
ไม่ อยู่ที่ด่านนั่นแหละหยุดด่านหยุดที่ด่านนั่นแหละด่านน้ำแข็งพอละเพราะว่าด่านด่าน
ดูที่ด่านน้ำด่านน้ำแข็งใช่ไหม
ด่าน พากันไหว
ด่านอื่นไม่ไหวเหรอ
ด่านด่านต่อไปอะไม่ไหวด่านสิบสามไม่ไหว
อ๋อ
อืม
ดึงแล้วไม่มาว่ะแป๊บหนึ่งนะ
ฟ้าหมด ไม่เลิกเลยเลิกเลยออกออกเลยออกเลยฟ้ารอบเขาหมดละ
อ๋อโอเคฮะรอบเขาหมดนะครับผมไม่ทันได้เห็นด่านน้ำแข็งเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหเว้ย เกือบจะได้เห็นแล้วด่านน้ำแข็งนะครับก็ ฝากคลิปกับเพื่อนๆด้วยนะครับมันเป็น ไว้ศึกษาเนาะสองด่านนี้นะครับซากศพทะเลทรายกับป้อม ป้อมอะไรนะป้อมปราการ ออกนะครับผมออกอออกอ่าโอเค
ออก
ส่วนบ้านเซนหลงทางนี้ค่อนข้างที่จะเล่นกันเป็นแล้วนะแต่ว่าต้องมีเวลเยอะๆนะครับถึงจะมาลงได้เนาะ แล้วก็เมืองที่หายไปนะครับเมืองที่หายไปนี่จะเล่นยากหน่อยมันมีตัวโน้ตอะไรเงี้ยใช่ไหมฟาน
อืม
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะมาลงอะไรนะครับจะให้เพื่อนดูอะไรก็อย่าลืมมากดติดตามกันนะครับ
อืม
แล้วก็มือใหม่นะครับศึกษาดูไว้ได้นะครับเผื่อเราเล่นกันมานะครับผมก็จะเล่นตัวของผมมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ